สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นวันที่ 2วันนี้เวลา 13:24 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นวันที่ 2 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 5 คน แล้วพระราชทานโล่เกียรติยศแก่อาจารย์ตัวอย่างดีเด่นประจำปี 2568 จำนวน 4 คน รางวัลอนุสรณ์สงขลานครินทร์ประจำปี 2568 จำนวน 1 คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวม 2,390 คน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แบ่งออกเป็น 5 วิทยาเขตประกอบด้วย วิทยาเขตหาดใหญ่ วิทยาเขตปัตตานี วิทยาเขตภูเก็ต วิทยาเขตตรัง และวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี จัดการเรียนการสอนรวม 302 หลักสูตร ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย พัฒนาระบบการจัดการงานวิจัย และนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมมือกับหน่วยงานระดับนานาชาติ ดำเนินงานตามเป้าหมาย SDGs Sustainable Development Goals ของสหประชาชาติ ที่สอดคล้องกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่า เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้กล่าวแก่บัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่าหลายปีที่ผ่านมาทั่วโลกเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนทำให้ประเทศชาติต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเท่าทันยุคสมัยเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง บัณฑิตจึงไม่ควรหยุดนิ่งอยู่กับวิชาความรู้เพียงเท่าที่ได้ศึกษามาแล้วเท่านั้นแต่ควรจะต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ทันโลกทันเหตุการณ์และฝึกฝนความคิดวิจารณญาณให้เที่ยงตรงเป็นกลางอยู่เสมอด้วย ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่าการพัฒนาประเทศประกอบด้วยภารกิจต่างๆที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องกันต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของบุคลากรหลากหลายสาขาในการทำงานร่วมกันนั้นนอกจากแต่ละคนจะต้องมีความรู้ทางวิชาการในสาขาของตนรวมทั้งความรอบรู้ที่ทันการทันโลกแล้วยังต้องมีความสามารถในการประสานสัมพันธ์ตลอดจนความเฉลียวฉลาดในการวางหลักการและระบบวิธีปฏิบัติงานด้วยจึงจะสามารถนำหลักวิชาและความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆมาใช้ให้ประสานสอดคล้องกันจนงานที่ทำสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพได้ บัณฑิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้นนับว่าเป็นผู้มีความรู้เป็นพื้นฐานที่ดีอยู่ หากจะได้ตั้งใจพยายามฝึกฝนพัฒนาตนเองให้มีความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นรวมทั้งดำเนินชีวิตตามแนวพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่ให้ถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนแล้ว ก็เชื่อว่าจะสามารถร่วมแรงร่วมใจกันนำพาประเทศชาติไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดจนสร้างสรรค์ความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานของตนได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ